สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พบกับน้องทันจ้า มื้อนี้พี่น้องยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กะ <laughs> อยู่บ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าน้องทันเดินทางกลับมาบ้านจ้า เพื่อที่สิเตรียมโตไปลงโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ ไปฝึกสอนเนาะ แล้วบัดนี้ก็กลับมาบ้านแล้วจ้า บัดนี้มาฮอดตอนประมาณบ่ายโมงจ้าพี่น้อง ออกมาตอน 9 โมง 9 โมงเช้า บัดนี้สิพามาเบิ่งกับข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิได้เมนูหยังกิน กลับมาบ้านมื้อแรกจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งเมนูกันเลยจ้ะ ผมก็กระเซอะกระเซิงแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าเทิงอันปั่นผ้าถิ่มไว้แล้วก็เลยสิมาถ่ายแนวกินแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับหยังมาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้องจ้า หม้อแนวกิน <laughs> ฮกแหน่เด้อจ้า อยู่ครัวจ้ะพี่น้อง อยู่ครัวทางนอกนะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือหม้อแนวกินของเฮา เดี๋ยวสิพาเปิดเบิ่ง โอ้ นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้า โยยไก่จ้า โยยไก่ เพิ่งเฮ็ดเด้อจ้านี่ เพราะว่าน้ำมันบ่ทันได้บกเนาะจ้ะเนาะ สิให้ใส่ให้มันเปื่อยๆ นี่จ้ะ โยยไก่บ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า เดี๋ยว มันอยากมีอายอันความร้อนแหน่จักหน่อยจ้า เบิ่งแหน่จ้านี่ ฟดบุบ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 อยู่จ้า แบบบ้านๆ เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิปิดไว้ นี่จ้ะ หม้อแนวกินของเฮา อันนี้ก็เป็นเฮือนครัวจ้ะนี่ ครัวอยู่ข้างนอก หม่องอันดังไฟจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาย่างออกเบิ่งทางนอกบัดนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศรอบนอก อยู่หลังครัวเด้อจ้ะนี่ มีต้นไม้เขียวเต็มเบิดเลยจ้ะ อันนี้แม่นต้นบักแข้งหรือต้นบักหยังน้อนี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง บ้านน้องทันก็อยู่ในป่าจั่งซี้แหละเด้อจ้ะ <laughs> อยู่สวนยางจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหมู่บ้านที่เขาเจ้าเฮ็ดสวนยาง อันนี้ก็เป็นเล้าไก่จ้ะ บ่ค่อยโฟกัส อันนี้ก็เล้าไก่ ต้นมะเขียบ ฮกๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ข้างหลังนี่ อันย่างลงไปนี่ก็สิแม่นเป็นสวนจ้ะ บัดนี้เป็นสวนยาง เดี๋ยวสิพาอันย่างลงไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อึ๊บ จ้ะ บริเวณรอบๆ เฮือนเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งทางหั้นก็เคยเป็นสวนผักจ้ะ ไก่ เลี้ยงไก่เด้อจ้ะ ไก่ก็จับไก่เจ้าของนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างเฮือนจ้ะ อันนั้นก็เป็นเฮือนป้า สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นบักขาม ต้นไม้ เต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศดีขนาดเด้อจ้ะ เดี๋ยวทันสิพาย่างเบิ่ง โอ้ นี่เป็นบักเอิกจ้ะ นี่บักเอิก นี่จ้ะ ที่มันเป็นขนที่ใส่ตำหุ่งจ้ะพี่น้อง หน่วยบักเอิก นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หม่องหั้นเป็นโรงสีจ้ะนะ โรงสีข้าวแบบสีกินเองนี่แหละจ้ะ สีข้าว แม่นไก่ ฟากทางหั้นก็แม่นเฮือนป้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เลี้ยงไก่ไว้ อันนี้ค่อยแม่นต้นมะเขือ อันนี้สิแม่นเพิ่นถืกไฟลวกจ้ะนี่พี่น้อง ใบมันอยากเหี่ยว มันอยากอันนี้ลงแล้ว เขียวชอุ่มเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนั้นแม่นสระจ้ะนะ ข้างหลังนะจ้ะพี่น้อง เป็นสระ เห็นบ่จ้ะ อยู่หม่องต้นกล้วยพู้น แล้วก็แม่นต้นบักขาม ต้นบักพร้าวเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศบ้านๆ เฮาจ้ะนี่ มันเป็นต้นบักนาว มันเคยเป็นคอกหมูเก่าจ้ะหม่องนี้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งไก่ทางนั้น กลับมาบ้านก็อาจจะมีเวลาถ่ายคลิปแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าอยู่พุ้นมันบ่มีหม่องถ่ายเนาะจ้ะเนาะ จักสิถ่ายอิหยัง นี่จ้ะนี่ ไก่ที่เฮาเลี้ยงไว้ บรรยากาศบ้านๆ เลย นี่จ้ะ เลี้ยงไว้ ไว้กินไว้อยากนี่แหละจ้ะพี่น้อง เสียงรถ รถอีแต๊ก เขาเจ้าเข้าคืนเมือบ้าน เขาเจ้ามาไฮ่มาสวน หม่องหั้นก็สวนผักเด้อนะจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่เพิ่นก็ปลูกพอได้กิน หม่องนี้ก็สิเป็นโรงสี ก็เป็นหม่องเก็บของจ้ะ เก็บซุมท่อซุมหยัง ก็หม่องไก่อยู่ เอาไว้พอปลูก โอ้ ไว้พอปลูกว่าซั่น เอาไว้พอสีกินไทเฮือนเจ้าของนี่แหละจ้ะ นี่ สำหรับผู้ใดที่คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะ มีของ มีแนวใส่ไก่ หม่องนี้เคยเป็นคอกหมูเก่า เลยมีสังกะสีแอ้มไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ เพราะว่าน้องทันเคยเลี้ยงหมูน้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขายแล้วจ้ะ มันมีสองโต เคยเลี้ยงไว้สองโต นี่ ถ่ายบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พามาเบิ่งอันบรรยากาศรอบนอกจ้ะ บรรยากาศอันรอบเฮือน แล้วกะพาเบิ่งแนวกินแลงเนาะจ้ะเนาะ โยยไก่จ้ะมื้อนี้ หรือว่าบางคนเขาเจ้าสิเอิ้นอบไก่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าสิเอิ้นโยยไก่ สำหรับคลิปนี้กะขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องทันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ติดตามคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย